ยาหม่องเตรียมส่งไปเมืองไทยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดต่อให้ที่อยู่กลับมา ก็ติดต่อมานะคะที่ Facebook ชานีจันสุดามาราตีนะคะ ตามที่โพสต์ไว้ตรงหน้า YouTube เนาะ โอเคกำลังจะลงใส่ลังนะคะ และส่วนในนี้ก็กำลังจะเดินทางไป เยอรมันแล้วก็ออสเตรียนะคะ ใส่ซองไปให้น้องสาวเรียบร้อย เดี๋ยวไปถึงเขาก็จะแพ็คแล้วก็จ่าที่อยู่ส่งให้นะคะ รายชื่อก็จดไว้ตามนี้นะคะ นี่ค่ะ จัดเตรียมส่งเมืองไทยอาจจะต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึงนะ อาจจะหลายวันนิดนึง ถ้าใครได้รับแล้วก็โพสต์บอกทางเฟซด้วยสักนิดก็ดีนะคะ จะได้รู้เนาะ ลงกล่องเรียบร้อย สวยงามนะคะ เดี๋ยวไปไปรษณีย์กัน ขอให้ทุกคนสุขภาพดีค่ะ สวัสดีนะคะ